เคยเป็นกันไหมครับ เวลาที่พยายามจะใช้ เอ ไอ สร้างงานอะไรสักอย่าง แต่ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ย มันไม่เห็นจะเหมือนภาพที่เราคิดไว้ในหัวเลยสักนิด ปัญหานี้บอกเลยว่าเจอกันแทบทุกคนครับ แต่วันนี้เราจะมาเปลี่ยนความรู้สึกแบบนั้น ให้กลายเป็นความสามารถในการสร้างสรรค์ระดับโปรกันครับ นี่แหละครับคือเป้าหมายของเราในวันนี้เลย การได้ผลลัพธ์ที่มันสดใหม่โดนใจ แล้วก็ใช้งาน เอ ไอ ได้แบบที่คนเขาเรียกว่ามือโปร ซึ่งหัวใจสำคัญเลยนะ ที่จะพาเราไปถึงจุดนั้นได้ ก็คือการเรียนรู้ที่จะคุยกับ เอ ไอ ให้เป็น ให้เหมือนมืออาชีพคุยกันนั่นเอง เอาละครับ ด่านแรกสุดของการเดินทางนี้เลยนะ คือการปรับแนวคิดของเราก่อนครับ เราต้องมาทำความเข้าใจหลักการสำคัญสำคัญของการสื่อสารกับ เอ ไอ ให้ได้ผลดีที่สุดกันก่อน เพราะนี่คือรากฐานเลยครับ ถ้าตรงนี้แน่นนะ ที่เหลือจะง่ายขึ้นเยอะเลย และนี่คือ ห้า หลักการสำคัญครับ ที่จะยกระดับการใช้ เอ ไอ ของเราขึ้นไปอีกขั้น ข้อแรกเลยนะ คือต้องเข้าใจเครื่องมือ รู้ว่ามันเก่งอะไร ไม่เก่งอะไร สอง คือศิลปะการเขียนคำสั่งที่ชัดเจน ซึ่งอันนี้เป็นหัวใจเลย สาม คือตัวเราเองต้องชัดเจนก่อนว่าอยากได้อะไร สี่ คือต้องฝึกบ่อยๆ ครับ ใช้บ่อยๆ เรียนรู้ไปเรื่อยๆ และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยคือ ต้องอัปเดตความรู้ใหม่ๆ ตลอดเวลา เพราะโลก เอ ไอ เนี่ยมันไปเร็วมากจริงๆ ครับ โอเค พอเรามีแนวคิดที่ถูกต้องแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ก็ถึงเวลาลงมือจริงกันบ้าง เราจะมาดูกันครับว่าไอ้เจ้าเทมเพลตคำสั่ง หรือที่เรียกว่า prompt templates เนี่ย มันจะกลายมาเป็นเครื่องมือสุดเทพของนักสร้างสรรค์อย่างเราได้ยังไง แล้วทำไมเทมเพลตมันถึงดีขนาดนั้น ก็เพราะว่ามันเหมือนเรามีพิมพ์เขียวสำเร็จรูปอยู่ในมือไงครับ ช่วยประหยัดเวลา ลดความผิดพลาดทำให้ผลงานที่ออกมามีมาตรฐานสม่ำเสมอ และข้อดีที่สุดเลยนะ คือมันทำให้เราต้องมานั่งปวดหัวกับโครงสร้างคำสั่ง แล้วก็เอาเวลาไปโฟกัสกับความคิดสร้างสรรค์ได้แบบเต็มที่เลย มาดูเครื่องมือชิ้นแรกกันเลยครับ นี่คือเทมเพลตสำหรับสร้างภาพที่สมจริงแบบสุดๆ จะเห็นเลยว่าโครงสร้างมันชัดเจนมาก เราแค่เติมคำในช่องว่างไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ประเภทภาพไปจนถึงชนิดของกล้องกับเลนส์เลย และนี่คือตัวอย่างเวลาเอาไปใช้จริงครับ เห็นไหมครับว่าพอเราเอาเทมเพลตเมื่อกี้มาเติมรายละเอียดที่เฉพาะเจาะจงเข้าไปปุ๊บ จากโครงสร้างเปล่าๆ มันก็กลายเป็นคำสั่งที่ทรงพลัง สามารถสร้างภาพที่น่าทึ่งแบบนี้ออกมาได้เลย ไปกันต่อที่เทมเพลตถัดไปเลย อันนี้ออกแบบมาเพื่อทำสติกเกอร์โดยเฉพาะเลยครับ เรากำหนดได้หมดเลยนะ ทั้งสไตล์ คาแรคเตอร์ โทนสี ลายเส้น และที่สำคัญมากๆเลยคือต้องบอกมันว่า พื้นหลังต้องโปร่งใส จะได้เอาไปใช้งานต่อได้ง่าย ๆ ครับ อ่า อันเนี้ยน่าจะเป็นปัญหาที่หลายคนปวดหัวเลย คือการสั่งให้ เอ ไอ ใส่ตัวหนังสือลงไปในภาพให้มันเป๊ะๆ เทมเพลตนี้แหละครับ คือตัวช่วยทำให้เรากำหนดได้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับตัวอักษรได้แบบแม่นยำสุดๆ ลองดูตัวอย่างนี้สิครับ นี่คือการเอาไปใช้จริงในเชิงพาณิชย์เลยนะ จะเห็นเลยว่ายิ่งเราระบุรายละเอียดได้ชัดเจนเท่าไหร่ ผลลัพธ์ที่ได้มันก็ยิ่งดูโปร พร้อมเอาไปใช้ทำการตลาดต่อได้ทันทีเลยครับ เอาละครับ พอพื้นฐานเราแน่นกันแล้วนะ ทีนี้เราจะไปกันที่เลเวล Advanced กันบ้าง จากเทมเพลตพื้นฐาน เราจะไปดูเทคนิคขั้นสูงสำหรับการปรับแต่งผลงานของเราให้มันละเอียดยิบย่อยลงมาอีกขั้นกันครับ นี่คือพื้นฐานของการแก้ภาพเลยครับ คือการสั่งให้ AI เพิ่มหรือลบอะไรบางอย่างในภาพได้อย่างแม่นยำ มันเหมือนเราสั่งศัลยกรรมภาพด้วยตัวหนังสือเลยครับ อยากจะเพิ่มหมวกเข้าไป หรือจะลบสายไฟที่มันรกหูรกตาออกจากวิวสวยๆ ก็ทำได้หมด เทคนิคต่อมาเรียกว่า in painting ครับ โอ้โห อันนี้ทรงพลังมาก พูดง่ายๆ ก็คือมันทำให้เราสามารถเปลี่ยนแค่บางส่วนของภาพที่เราต้องการได้แบบเนียนกริบเลย โดยที่ AI มันจะคำนวณและเติมส่วนที่แก้ให้กลมกลืนไปกับภาพที่เหลือให้เอง ดูตัวอย่างนี้จะเห็นภาพชัดเลยครับ เราสั่งไปเลยว่า เฮ้ย เปลี่ยนแค่โซฟานะ จากสีน้ำเงินเป็นโซฟาหนังวินเทจ โดยที่หมอนแสงไฟหรือของอย่างอื่นในห้องเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมเป๊ะทุกอย่าง ผลลัพธ์ที่ได้เลยดูเป็นธรรมชาติมากๆครับ มาต่อกันที่เทคนิค Style Transfer ครับ อันนี้ก็สนุกไม่แพ้กันเลย พูดให้เห็นภาพก็คือ เหมือนเราเอารูปถ่ายของเราไปให้จิตรกรเอกระดับโลกวาดทับลงไปอีกทีนั่นแหละครับ เป็นการเอาสไตล์ของภาพหนึ่งมาใส่ในอีกภาพหนึ่ง ตัวอย่างภาพราตรีประดับดาวเนี่ยคลาสสิกสุดๆ แล้วก็ทำให้เห็นภาพชัดมากเลยครับ ลองนึกตามนะ เราเอารูปถนนในเมืองตอนกลางคืนเนี่ย แล้วก็บอก AI ว่าช่วยวาดภาพนี้ใหม่ให้เป็นสไตล์ของแวนโกะหน่อย ผลที่ได้คือสุดยอดไปเลย และนี่ก็คือเทคนิคที่เหมือนการสร้างโลกใบใหม่ขึ้นมาเลยครับ คือการเอาองค์ประกอบจากภาพหลาย ๆ ใบมารวมกันเป็นภาพใหม่ที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งเทคนิคนี้สำคัญมาก ๆสำหรับงานที่ซับซ้อนหรืองานโฆษณาเลยครับ อันนี้คือตัวอย่างการใช้งานจริงที่มีประโยชน์มากในโลกอีคอมเมิร์ซเลยครับ สมมุติเรามีรูปสินค้าสวยๆ แต่ไม่มีนางแบบ เราก็สามารถเอารูปสินค้าของเราไปรวมกับรูปนางแบบอีกคน แล้วก็สร้างเป็นภาพใหม่ที่ดูเหมือนถ่ายมาด้วยกันจริง ๆ ได้เลย พร้อมปรับแสงเงาให้เนียนกริบ ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ เราจะมาสรุปและตอกย้ำใจความสำคัญ เกี่ยวกับการใช้ทักษะ การฝึกฝน และการปลดปล่อยพลังแห่งการสร้างสรรค์ที่อยู่ในตัวเรากันครับ และนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดในวันนี้เลยครับ เครื่องมือหรือเทมเพลตต่างๆ เนี่ย มันไม่ใช่ข้อจำกัดนะ แต่มันคือโครงสร้างที่เข้ามาช่วยเสริมพลังความคิดสร้างสรรค์ของเราต่างหากคำสั่งที่เราป้อนเข้าไป มันก็เหมือนพิมพ์เขียวครับ แต่สถาปนิกตัวจริงที่ออกแบบผลงานชิ้นเอก ก็คือความคิดสร้างสรรค์ของเราเอง สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามไว้ให้ลองคิดตามกันดูนะครับว่าจริง ๆ แล้วศักยภาพในตัวเราเนี่ยมันมีมากขนาดไหนกันแน่ แล้วถ้าเครื่องมือ AI พวกนี้คือโอกาสที่จะทำให้เราได้ค้นพบศักยภาพที่ซ่อนอยู่นั้น เราจะเปิดใจรับมันแล้วพร้อมที่จะเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่นี้แล้วหรือยัง